วันนี้เพจ เพชรดอยเต่าฟาร์ม ในการ อนุรักษ์พัฒนาสายพันธุ์กวางชน พ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ ของเรานะครับ ผ่านการเดิมพันชนะมาแล้วครับก็นำมา เพาะผสมในโรงเพาะของเพชรดอยเต่าฟาร์ม ก็ทำไม่มาก ทำแบบไม่เหนื่อยถ้าทำมากนะ ทำมากนี่มันจะทำให้เราสุขภาพเราไม่ดี เพราะว่าอายุเราก็มากแล้วด้วย ก็ทำเพียงแค่ว่า เป็นการอนุรักษ์ สืบสานต่อยอด แบ่งปัน ก็ อันนี้ถังที่4ถังที่6ประมาณ10กว่าถัง ก็จะได้อยู่ หลายร้อยตัวอยู่ อันนี้เรามาดูว่า จะทดสอบให้ดูนะพี่น้องครับว่า สำหรับท่านใหม่นะสำหรับมือใหม่สำหรับน้องใหม่ ว่ากวางเวลาเรานำลงผสมแล้วนี่ผมลงผสมได้3วันมันก็จะเริ่มถอกไข่แล้ว นะครับ มันเริ่มถอกไข่แล้ววันนี้จะมาให้ดูนะครับ อันนี้ผมทดสอบนะ ถังหมายเลข5พ่อพันธุ์ <coughs> ดูนะครับ ยังดินดุกดิกดุกดิกดุกดิก สังเกตเห็นไหมครับ สังเกตเห็นไหมครับ ขาวๆเนี่ยคือไข่ของเขาเขาถอกเมื่อกี้นี่เองนะครับ เขาถอกไข่เมื่อกี้นี้เองไข่ยังติดตูดอยู่เลย เนี่ยเขาถอกไข่แล้ว ในหนึ่งตัวนี่พี่น้อง ในหนึ่งตัวนี่น้องกวางนี่แม่กวางนี่ จะให้ไข่นะเท่าที่ผมดูนะ ที่เคยสัมผัสมานะ30 ฟองได้ ต่อหนึ่งตัว30 ฟอง แล้วจะออกไข่ไม่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ดูนะ โอ้ ปุ๊บ เห็นไหม มันจะเหมือนเม็ดข้าวสารนะครับ กลมๆ นี่คือ ไข่กวาง นี่คือไข่กวางนะครับ นี่แม่ของเขา ก็ ถือว่าอันนี้เป็น ประวัติศาสตร์ไข่ ฟองแรก <laughs> ไข่ฟองแรก ของฤดูกาลนี้ ตัวอื่นยังไม่ได้ถอกไข่ตัวอื่นยังไม่ได้ไข่นะครับตัวนี้ ถือว่าเป็นไข่ฟองแรก มุดไปแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหม โอเคนะครับ สำหรับน้องใหม่ น้องๆที่อยากจะหัดเพาะกว่าง ก็จะใช้เวลาประมาณ15วันโดยประมาณนะครับ 10-15 วันก็จะฟักออกมาเป็นตัว ไข่ตัวนี้ 10-15 วันฟักออกมาเป็นตัว โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีขอบคุณครับจากเพจเพชรดอยเต่าฟาร์มหรือว่าไก่ต่อเพชรดอยเต่า ท่านใดต้องการแม่พันธุ์นะครับ ท่านใดต้องการแม่พันธุ์เชิญเลยนะครับขอบคุณครับ